คุณตอบไม่ตรงคำถามอ่ะ ถามวัวตอบควายอ่ะ แล้วก็ยังออกมาฟาดดิฉันว่าจะฟ้องร้องดิฉัน ฟ้องเป็นคนเดียวเหรอคะ ถ้าจะเอา10 ล้านแล้วไปซื้อที่คนอื่นนะเขาไม่เป็นไรเลยค่ะ แต่เขามองว่าอ้าว มันเป็นที่ของแม่ แม่ขายที่ แม่เอาเงิน บริจาคมาซื้อที่ของตัวเอง คือเงินก็เข้าแม่ใช่ไหม ส่วนที่ตรงนี้ในภายภาคหน้าจะเป็นของหลวง อันนั้นก็สุดแล้วแต่คุณ แต่ตอนนี้คุณก็ยังไม่ได้เป็นมูลนิธิถูกไหมคะ คุณตอบไม่ตรงคำถามอ่ะ ถามวัวตอบควายอ่ะ แล้วก็ยังออกมาฟาดดิฉันว่าจะฟ้องร้องดิฉัน ฟ้องเป็นคนเดียวเหรอคะ ฮะ มีทนายคนเดียวในโลกเหรอคะ ที่แนะนำคุณเนี่ยฮะ ทนายคุณเก่งที่สุดในโลกแล้ว
ไม่มีดี
เขาอุตส่าห์ที่จะไม่จองเวรจองกรรม ไม่อยากสร้างเวรสร้างกรรม คุณก็ไปบอกว่าคนที่ออกมาให้ข้อมูลกับเราเป็นข้อมูลเท็จเป็นคน กูจะไปจ้างใครมาเป็นข้อมูลเท็จวะก็ถามหน่อย ก็ถามดิ เขาบอกว่าที่เรื่องมันเป็นอย่างนี้เพราะอ้อปลุกกระแสปั่น ขอโทษนะ คุณมาปั่นอ้อก่อน ปั่นอ้อไม่ได้ คุณไปปั่นหนุ่มกรรชัยไง พอคุณไปเล่นหนุ่มกรรชัยเท่านั้นแหละ เลยโดนกระแสสังคมตีกลับหนักเลย เอางั้นคราวนี้กูเปิดต่อเลยค่ะ บอกว่าเนี่ย ต้นอ้อไปอ้าง ว่าน้องเป็นลูกพระพุทธเจ้า ดิฉันไม่ได้อ้างค่ะ ดิฉันเอาคำพูดทุกอย่างมาจากสามีคุณ ที่สามีคุณเป็นคนให้สัมภาษณ์ ว่าลูกคุณเนี่ย บอกว่าเป็นลูกขององค์พ่อสิทธัตถะ สิทธัตถะเนี่ยก็คือใครล่ะ อุตส่าห์จะให้ลูกเป็นเทพแล้วตัวเองยังไม่รู้หรือว่าเจ้าสิทธัตถะคือใคร เป็นพระพุทธเจ้าไหม แต่ไม่ใช่องค์ แต่ไม่ใช่พระราหุล เป็นอะไร เป็นนาจาเหรอ ข้ามภพข้ามชาติมาเลย ลูกเจ้าแม่กวนอิมว่างั้น ทุกอย่างมันออกมาจากคำพูดของพวกคุณที่คุณนำเสนออวยลูกคุณเนี่ย
เดี๋ยวมันก็บอกว่าเราศาสนาพุทธเราก็ต้องเป็นลูกของเจ้าชายสิทธัตถะทุกคน
แก้ตัวไป แถไปค่ะ แถจนหัวถลอกหมดแล้วนะ ไม่ได้สีข้างนะคะ จนผมจะไม่เหลืออยู่แล้ว หลักฐานนะพวกคุณเอาลงมา ขอโทษนะ หลักฐานดิฉันไม่ได้หาอะไรยากเลยค่ะ มันเป็นสิ่งที่พวกคุณเอาลงโซเชียลทั้งหมดเลยแม่